สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น พี หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ contrast ratio หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับเดี๋ยวมาดู รายละเอียดต่างๆด้านหลังนะครับด้านหลังมีช่องต่อ ยู เอส บี นะครับแต่เป็น ยู เอส บี เล็กๆนะครับ ยู เอส บี เล็กนะครับ เป็น ยู เอส บี mini นั่นเองนะครับเล็กๆนะครับนี่ครับเป็นสัญลักษณ์ของ ยู เอส บี นะครับถ้าหาเสียบก็ต้องหาเล็กๆแบบนี้มาเสียบนะครับแล้วก็ช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็ วี จี เอ out นะครับต่อออกจอนอกอีกจอหนึ่งได้นะครับ ช่องต่อ วี จี เอ นะครับต่อคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับตรงนี้สองช่องเลยนะครับตัวนี้เป็นช่องต่อ เอ วี หรือว่าช่องต่อวิดีโอนะครับตัวนี้ช่องต่อ S Video ตัวนี้เป็น Audio Out นะครับต่อเสียงออกแอมขยายได้นะครับตรงนี้ตรงนี้ Audio In นะครับนำสัญญาณเสียงมาเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้าโปรเจคเตอร์ Acer พี หนึ่งสองเจ็ดหก ตัวนี้นะครับความสว่างแรงทีเดียวนะครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับส่วน Contrast Ratio นะครับ อ่า Contrast หรือว่า Contrast นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ Contrast นะครับ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อหนึ่งนะครับถือว่าเยอะทีเดียวนะครับผมทำการ ต่อสายไว้เรียบร้อยนะครับต่อเข้า mix นะครับต่อสัญญาณเสียงเข้า mix ไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับ ทำการทดสอบเครื่องให้ทุกท่านได้ดูกันเลยนะครับอ่าเปิดเครื่องนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเปิดเครื่องขึ้นมานะครับหลังจากที่เสียบปลั๊กไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเปิดเครื่องขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาก็ หลอดเผาหัวแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับมาดูกันนะครับสำหรับ Acer Projector พี หนึ่งสองเจ็ดหก ตัวนี้นะครับความสว่างนะครับคุณผู้ชมครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ มาดูกันครับโปรเจคเตอร์ สามพันห้าร้อย ลูเมนนั้นจะให้แสงสว่างได้ดีขนาดไหนนะครับ จะให้ภาพออกมาสวยแจ่มชัดขนาดไหนนะครับ contrast นะครับ contrast หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่าโน่นแล้วครับมาแล้วครับโน่นครับ อ่ากำลังเริ่มเปิดเครื่องแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer Projector พี หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับคุณผู้ชมครับรุ่นนี้ความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับถือว่า สว่างเยอะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับโน่นครับมาแล้วครับอ่ามาแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะกดเข้าเมนูไปดูชั่วโมงกันนะครับกดเข้าเมนูก็คือปุ่มกลางตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ครับ ดูครับเต็มจอเลยครับคุณผู้ชมครับเต็มจอเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับนี่ครับเต็มจอเต็มฝาผนังกันเลยเดี๋ยวผมจะเสียบ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับนี่ครับเสียบปลั๊กไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เปิดนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับตัวนี้เปิดเครื่องขึ้นมา นี่ครับ คุณผู้ชมดูจอนะครับสี่เหลี่ยมจอใหญ่ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับหลังจากที่เปิดเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูต่างๆนี้ครับมาแล้วครับมันโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับว่าเครื่องเล่นไฮมีเดียตัวนี้นะครับตัวอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับอ่านแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเมนูต่างๆนะครับอ่าก็กดเมนูเข้าไปปุ่มกลางปุ่มนี้นะครับนี่ครับเมนูนี่คือเมนูเดี๋ยวเลื่อนลงมาดู ชั่วโมงหลอดกันนะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันนะครับชั่วโมงหลอดนะครับ ชั่วโมงหลอดนะครับคุณผู้ชมใช้ไปแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับตัวนี้เปลี่ยนหลอดใหม่เลยนะครับ หลอดใหม่ใสกิ๊บนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับใช้ได้แน่นอนนะครับนานยาวนานแน่นอนนะครับ ห้าหกพัน ชั่วโมงครับนี่ครับใสกิ๊บเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับในการเข้า YouTube นะครับคุณผู้ชมครับในการเข้าแอป YouTube ตรงนี้ ในการที่จะดูภาพยนตร์ใน YouTube นะครับอ่าอ่าดูหนังฟังเพลงใน YouTube นะครับ ดูครับคุณผู้ชมครับดูแสงนะครับ อือหือ ดูแสงครับคุณผู้ชมครับอ่าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับเดี๋ยวมันยังไม่เชื่อมนะครับเอาใหม่ อ่าอินเทอร์เน็ตยังไม่เชื่อมนะครับมันอาจจะยัง เพิ่ง connect นะครับ กำลังหมุนติ้วๆอยู่นะครับอ่า Wi-Fi ไม่มีนะครับช่วงนี้ Wi-Fi ยังไม่ connect เพราะฉะนั้นอ่าดูภาพยนตร์ก่อนก็แล้วกันนะครับ ทดสอบเป็นไฟล์ภาพยนตร์ที่ไม่ต้องออนไลน์นะครับผมเสียบ external hard disk นะครับนี่ครับจากกล่องสีดำๆตัวนี้มาเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมา ชมภาพยนตร์นะครับเรื่อง Fast แปดกันนะครับที่ผมเคยทดสอบนะครับ อ่าเป็นภาพยนตร์ที่ผมชอบมากทีเดียวนะครับตัวนี้ อ่ามาดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับอือหือ มาแล้วครับคุณผู้ชม สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับกับ Acer Projector นะครับรุ่น พี หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ พี หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับสำหรับ Acer ตัวนี้นะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับดูภาพแบบเต็มตาครับ เต็มตาเต็มใจดีเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ Universal นะครับอือหือนี่ขนาดเปิดไฟนะครับคุณผู้ชมครับเปิดไฟหนึ่งหลอดนะครับ ดูความแจ่มดูความสว่างของภาพนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer Acer พี หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับดูแสงที่ปล่อยออกมาครับ โปรเจคเตอร์ Acer พี หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับดูภาพครับอือหือคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับตัวนี้ โอ้โหคุณผู้ชมครับ ดูภาพครับ สุดยอดมากครับ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ รุ่น พี หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดมากครับ มาดูใกล้ๆกันครับคุณผู้ชมครับ แจ่มสว่างแล้วก็แจ่มชัดทีเดียวครับคุณผู้ชมโอ้โห เหลือเชื่อเลยครับคุณผู้ชมครับแสง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับตัวนี้ นี่ครับ สภาพเครื่องนะครับก็ยังคงสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับหลอดนะครับคุณผู้ชมครับชั่วโมงหลอดนะครับ ชั่วโมงหลอดใช้ไปแค่หนึ่งชั่วโมงเองนะครับตอนนี้ นี่ครับชั่วโมงหลอดใช้ไปหนึ่งชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหดูภาพครับ ชั่วโมงหลอดใช้ไปแค่หนึ่งชั่วโมงดูภาพครับคุณผู้ชมครับ อือหือดูครับนี่ฉายใส่กำแพงข้างๆประตูเลยครับ ดูสีสันครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับสำหรับโปรเจคเตอร์ Acer ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ยำอะไรใส่ขจัด
นี่ครับดูภาพครับ
คาดิแลก
ดูภาพครับคุณผู้ชมครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนของ Acer เขานะครับ
ของพ่อของพี่ชาย
นี่คือ Acer Projector พี หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับ
ไม่จริงมั้ง จริง
คุณผู้ชมดูได้เลยนะครับไม่ได้โม้นะครับคือแจ่มสุดๆนะครับตัวนี้ สุดยอดครับนี่คือ Acer พี หนึ่งสองเจ็ดหก ความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมน Contrast Ratio หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับคุณผู้ชมดูภาพครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะ stop นะครับ
ยังไงกันเนี่ยไปเจอปัญหาจนหมด
อ่ะดูครับ ดูครับคุณผู้ชมครับ
เราไม่มีทอเรโต้ได้ยินมานานแล้วจริงฉันขอต้อนรับ
อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองลองเข้าเฟซเอ่อเข้า YouTube นะครับ ว่า เจ้า YouTube เป็นยังไงมันเข้าได้หรือยังมันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต Wi-Fi หรือยังนะครับจะให้ทุกท่านดูเพลงนะครับจากนี่ครับมาแล้วครับมาแล้วเดี๋ยวผมจะเปิด YouTube ให้ดูนะครับ ดูภาพจาก YouTube กันนะครับคุณผู้ชมว่า
เตารีด เอไอ หนึ่งเดียวในโลก
จะชัดเจนขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมครับ
ด้วยเทคโนโลยี Active Sense
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ ดูความคมชัดนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะมาดูแบบเต็มตาเต็มใจกันเลยครับดูเพลงครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ อันนี้ดู YouTube นะครับคุณผู้ชมครับ อือหือภาพครับคุณผู้ชมครับ ดูครับสุดๆครับ ดูครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ สุดยอดจริงๆครับ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น พี หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับ ความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนครับหลอดใหม่ครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับมาดูใกล้ๆครับ สุดยอดครับ
ไว้ในใจ ความในใจที่
โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ
อยากบอกเธอว่ารัก
Acer พี หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับ ความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ
คนเดียวของหัวใจ ขอบคุณความรัก
นี่ครับคุณผู้ชมครับปิดเสียงนะครับ คุณผู้ชมดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับ Acer Projector ตัวนี้นะครับ ขายราคา เจ็ดพัน บาทนะครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ